วันนี้จะพามาดูออฟฟิศใหม่นะครับ ซึ่งจุดตั้งก็คืออยู่หลังโชว์ดีซีแล้วก็ตอนนี้อยากให้ดูสภาพว่าใกล้แล้ว
ผมว่าไม่น่าใกล้
พรุ่งนี้จะได้อยู่ลองเข้ามาดูว่าพรุ่งนี้
ไม่น่าใกล้
จะอยู่อะไร ใครบอกว่าพรุ่งวันจะเสร็จแล้ว ตามหลัก deadline บอกว่า1
คือ
พฤษภาเสร็จไม่หรอ
ใช่
แล้วทำไมมันยังขอโทษนะ ถ้าเปรียบเทียบฟังคือตอนนี้ออฟฟิศใหม่ของเราเนี่ยจะแยกมาเป็นห้องๆ
ใช่
อันนี้จะเป็นเหมือนโถงกลางจำโถงกลางได้ไหม
โถงกลางที่เราจะนั่งตรงกลางกลางออฟฟิศกันเยอะ
ห้องนี้จริงๆตอนสภาพเก่าดูดีนะ เพราะว่าจะเห็นว่าข้างบนตัวพวกโครงเนี่ยพี่ชอบมากเห็นไอ้เหล็กนี่ป่ะ
ๆแล้วอันนี้เราจะดิบๆแบบนี้เลยป่ะ
พี่ชอบไอ้เหล็กแบบนี้อยู่แล้วข้างบนพี่ไม่ได้ติดอะไร แต่ข้างล่างอ่ะที่เก่าเขาจะมีบาร์มีอะไรอย่างนี้หลายๆอย่างเราออกไปละเพื่อจะได้คนนั่งทำงานสบายๆ
อืม ครับ
ก็จะมีโซนนั่งตรงนี้นะฮะแต่อยากพามาดูโซนนี้นิดนึงคือตอนนี้พอออฟฟิศใหม่ใช่ป่ะเราจะมีส่วนของครัวที่เป็นครัวกลางที่กินข้าวกลางไปอีกที่หนึ่ง
อ๋อมี canteen แยก
มี canteen แยกไป
อ๋อ
แต่ตอนแรกอะเสียดายว่าอยากให้ canteen อยู่ตรงนี้มานี่ดูนี่
โอ้ไม่น่าพอนะ <laughs> ผมว่า
ไม่เพราะอะไรเปล่าตอนแรกอะให้ดูนิดนึงว่าอยากให้พี่หมูอะทำข้าวตรงนี้แต่ว่ากลัวกลิ่นมันเอาไม่อยู่ตอนนี้คิดว่า
อ่าอ่า
จะเป็นบาร์น้ำนะฮะจะทำเป็นเหมือนบาร์น้ำเบาๆแล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบเดี๋ยวตอนเสร็จแล้วน่าจะดูดีกว่านี้ อันนี้น่าจะทำใหม่ละเริ่มทำบางส่วนละแล้วก็จะมีเก็บบางส่วน
ตอนนี้มันรกหน่อยนะครับทุกคน <laughs> อันนี้ก็คือของเก่าที่เราย้ายจากออฟฟิศนั่นแหละมา
มาวางไว้ก่อน
ให้ทุกคนรวมๆใส่กล่องไว้แล้วมาวางตรงนี้ก่อน
ซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็น work from home กันไปก่อน
ใช่ครับ
อันนี้คือห้องของที่จะเป็นห้องโถงกลางไปดูเดี๋ยวไปดูปาดห้องอื่นเพราะว่าวันนี้จะบอกว่าเรามาถ่ายงานวันหยุดนะ
ครับ ใช่
ก็เลยบางห้องเข้าไม่ได้ แต่อย่าพาไปดูนิดนึงเชิญออกตรงนี้
ใช่ ไปส่องๆดูแล้วกันนะ
ลองไหลๆนะไหลๆนะ
ใช่หลาย
อันนี้เป็นห้องแผนที่เราแต่วันนี้เนื่องจากไม่ได้กุญแจมามอสลองเชงเง้อแล้วมอสบรรยายให้คนดู
ๆอ่า ไม่ผมจะชะเง้อยังไงตอนเนี้ย
ลองเชงเง้อดู อันนี้คือจะเป็นที่ที่เป็นแผนที่กินข้าวเป็นบาร์
อันนี้ก็คือเวลาใครกินข้าวกินอะไรก็มากินในห้องนี้ได้
ถูกต้องมุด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 
มุด ไม่มุดส่อง
มุดเลยมุดเลยมุดสองเด็ก
ส่องก่อน
อธิบายได้ไม่มีกุญแจ เข้าออฟฟิศตัวเองไม่ได้นะครับตอนนี้
อ๋อ
เป็นไงออฟฟิศเป็นไง
มันก็จะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นโต๊ะกลางบาร์ตรงกลาง
เป็นบาร์
แล้วก็รอบๆก็จะมีแบบวางของได้มีตู้เย็น
ต้องหาที่เพิ่มแล้วว่าสำหรับพี่หมูหรือเราไปทำที่ต่างหากแยกพี่หมูดีวะ
ใช่ ผมว่าต้องมีที่เพิ่ม
ส่วนนี้คือที่เป็นโต๊ะกินข้าวต่อมานี่คือห้องเสือ
อะไรเหมือนอ๋อเราจะแบ่งแยกเป็นห้องๆกันเลย
ถูกต้องก็จะเป็น unit กินข้าวด้วยกันแต่ว่าที่ห้องเสือ
อันนี้เสือ
ห้องทีมโค้ชเสือห้องนี้ห้อง AE ครับ
โอ้โหห้องเอดูวิวดีสุดนะ
เดี๋ยวเสือติดฟิล์มไหม
ต้อนรับ
นี่ห้อง AE ครับ
ไม่เผื่อลูกค้ามาไงก็ขึ้นตรงนี้เลย
ไม่ได้มงไม่ได้มูนะแต่เขาบอกที่นี่ทิศรับทรัพย์
<laughs> ว่าละว่าทำไมถึงเลือกห้องนี้
ไม่แต่พอดีไซส์มันพอดีเป็นห้อง AE
เพราะ AE เรามีไม่ได้เยอะก
เขาบ็อกว่าหน้าฝั่งนี้
ห้องไซส์นี้กำลังโอเค
นี่หน้าเปิดหน้าเปิดจะบอกว่าไม่ใช่มีแค่โซนแบบห้องออฟฟิศนะ
ครับ
มีโซนที่เป็นส่วนกลางที่นี่ก็ดีมากที่ไปแบบคิดว่าเป็นที่ที่อีกหน่อยพวกเราน่าจะมาพำนักกันเริ่มจากขึ้นบันไดลับก่อนนะฮะ
เอ้ผมว่าบันไดคุณน้องก็ไม่น่าจะเดินแล้วนะ
เฮ้ยชั้นเดียวโอ้โหแหมพ่อ
<laughs> ไม่เอาอะไรแล้วออกกำลัง
เพราะนี่คือส่วนกลางคือเรามาอยู่ในโครงการที่มันมีส่วนกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีส่วนกลางที่มันดีอยู่หลายส่วน
อ่า อุ้ยดูดีมากพี่โค้ด
คิดว่าเหลือไหมคิดว่ารอดไหมใช่
เหลือเนี่ยครัวคุณหมู
นี่คือที่ที่อีกหน่อยจะเห็นทีมงานเรามาอยู่แถวนี้บ่อยชัวร์
ใช่
แล้วก็นี่คือครัวเตาบาร์บีคิวแล้วก็ที่มีที่นั่งอ่ะ
อุ้ยดี
ที่อีกหน่อยจะต้องให้คนมา clean มาให้ตลอดเขาจะมานั่งชิวๆเปิดพัดลมได้ประชุมงานได้ที่เนี้ยพี่ชอบคืออะไรบ้างมัน2ชั้น
ใช่
แล้วมันมีที่ที่เป็น outdoor ที่พี่ว่าโอเคมากๆใช้ได้ถูกต้อง
แต่นี่คือเราก็สามารถขึ้นมาใช้ทำงานอะไรได้ปกติ
ถูกต้อง
โอ้ มีสระว่ายน้ำ
ซึ่งจะบอกไม่มีคนใช้เลย
จริง
แล้วคนที่ใช้ทั้งหมดก็คือจะเป็นเราหน่อยดู outdoor ไปดูห้องทำงานพี่ไหม
ได้
เดี๋ยวพาไปดูห้องทำงานพี่รอสิ่งนี้มานานแล้ว
อันนี้ห้องอะไรครับ
ไม่แน่ใจว่ะ
HR
ไม่แน่ใจอาจจะเป็นอย่างนั้นนะ
เนี่ย HR
หรือบัญชี
พี่แก้วนี่
น่าจะเป็นอย่างนั้น
บัญชีนี่
คือเขาบอกว่าฝั่งเกี่ยวกับเงินให้อยู่ฝั่งนี้
จริงเหรอ
จริง
ไม่มูเลย
ไม่รู้
<laughs> อ๋อนี่ช่องลับ
ไม่แต่ว่าอย่างเราทำ production house เราก็ไม่ควรอยู่
เออใช่
โชว์ป่ะ
ใช่
มันก็ต้องอยู่หลืบๆหน่อยการที่ห้องทำงานเนี่ยจะได้สิ่งที่ต้องการสักทีรอมานานแล้ว
ก็คือห้องทำงานของพี่โค้ด
ของกับผมเนี่ยจะเป็นห้องที่
ที่หลังจากนี้น้องน้องหลายคนอาจจะไม่ได้เข้าไปนอนละ
กลัวว่าจะมาซุกกันแต่ตรงนี้นะฮะ
อุ
ก็คือ้
ยดูดีนะ
ซึ่งปกติอันเก่าจะเป็นห้องก็จะมีบาร์เล็กๆบาร์ใหญ่ๆครับ
แต่ตอนนี้ ยิ่งใหญ่มาก ใครจะมาใช้บริการได้บ้างครับตรงนี้
ก็น้องๆมาคุยงานได้แล้วก็อีกหน่อยก็จะเป็นรับแขก
แล้วใครเป็นบาร์เทนเดอร์
ผมเอง เพราะถ้าใครมาประชุมที่ goodday ก็อนาคต
โอ้แต่แบบดีมากเลยเนี่ย
ถ้ามาประชุม goodday ก็อาจจะ ตรงนี้นะฮะผมอาจจะอยู่ข้างใน
สมมติว่าอยากประชุมแบบเบาๆไม่ได้ซีเรียสมากก็นั่งคุยกันตรงนี้เลย
ก็จะมาเกาะแต่บ่ายโมง
อย่างนี้
ครับผม มีบาร์ละแล้วก็นี่ก็น้องๆมานั่งกันได้นี่คุยอยู่อ่ะ
คุยงานอันนี้ห้องใครครับ
อันนี้ห้องส่วนตัวที่ประชุมห้องพี่เนยห้องพี่กับพี่เนยก็จะกลายเป็นห้องนี้แทนไง
อ่า
เตี่ยไม่ได้แต่งยังไม่ได้ทำอะไรนะแต่จริงๆแล้วส่วนนี้มันมีส่วนของเป็นสตูดิโอเพื่อนด้วยที่เขาทำดนตรีอนาคตการลงเสียงอัดก็ใช้ห้องพวกนี้ได้ด้วยอันนี้ห้องประชุม
อ๋อ ห้องอัดเสียง
อันนี้ห้องประชุมนะ
โอ้ดูดีมาก
ใช่ใช่ใช่ห้องประชุม
ดูจอดิ <laughs> ดูจอก็กินขาดแล้วนะ
แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกห้องดนตรีห้องที่เขาซ้อมดนตรีทำอะไรได้แต่อยาก
อุ้ยมีดนตรีด้วยเหรอ
พามาดูนี่มาก
แล้วพนักงานเราเข้าได้ปะ
ได้ครับแต่ว่าต้องลงเวลานี่
อุ้ยอันนี้ก็มีอีกถ่ายงาน
ถ่ายตอนนี้มีทีมถ่ายงาน
เออ
เดี๋ยวคุณไปดูที่หมวกของลูกค้าเราวันนี้
ครับ
หมวกของผมก็คืองานอันนี้ของผม
เออเดี๋ยวแปะ
แคปไว้ก่อนเห็นไหมก็ถ่ายงานได้เป็นห้องถ่ายงานแล้วก็อัดเสียงลงเสียงได้ภาพรวมๆอันใหม่จะหน้าตาประมาณนี้แยกเป็นก้อนๆคุณว่าดีไหม
<laughs> กว้างอยู่นะก็ถือว่าเป็นสัดส่วน ดีครับ
ทำได้ดีนะห้องนี้
เป็นสัดส่วนดี
ตอนนี้ที่ขาดคือน่าจะเป็นของกินถึงแม้จะใกล้เซเว่นแต่ตอนนี้ถ้าเป็นร้านยังไม่มีเพราะครัวคุณหมูยังไม่เปิด
ใช่ใช่
ต้องหาที่พี่หมูนี่พูดจริงๆนี่หาที่พี่หมูอยู่นะยังหาไม่ได้
หรือใครมีสตูครัวแนะนำมาได้นะครับ
แถวโชว์ดีซีนะครับถ้าใครมีที่ลองพิมพ์มาบอกใต้คอมเมนต์นะเพราะฉะนั้นระหว่างนี้ต้องใช้บริการด้านนอกไปก่อนจากนี้ไปออกไป2โค้ง
ใช่ ใช่ครับ ไม่ไกลมาก
ผมมีร้านดีๆรอคุณอยู่
ร้านอะไรครับ
ตามมาประมาณ2โค้งออกจากออฟฟิศมาก็ถึงร้านนี้
ใช่ใกล้มากๆกับออฟฟิศใหม่
คุณเคยมาร้านนี้กลางคืนไหม
ไม่เคยครับ
สาขานี้พี่บอกเลยว่าสาขาประจำพี่ถ้าเจอผมประมาณตี
ดีใช่ไหม
3นี่ไม่ต้องแปลกใจนะครับ
ดีใช่ไหม
ดีมันเป็น24ชั่วโมง
อ๋อดีเลย
และนี่เป็นสาขาเขาเรียกว่าเป็น flagship ครบ
และยิ่งเปิด24 ชั่วโมงอ่ะยิ่งดีเพราะว่ารู้สึกว่าใครที่เป็นคนสายกินดึกหากินได้ง่ายตลอดเวลา
ใช่ โดยเฉพาะถ้าคุณอยากกินหมูกระทะ
เออ
ตี 3อย่างผมแล้วคุณไม่มีแนะนำตัวใหม่นะฮะ
ใช่ ใช่เดี๋ยวเราเข้าไปลองกันดีกว่า
บาร์ไอจอที่สั่งเบอร์เกอร์คิดเองน่าจะเคยเห็นอยู่แล้วถูกป่ะ
จุดรับอาหาร ครับ
Mobile Order Pick Up Here คือจะบอกว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นแบบ Pick Up ไว้ก็คือสมมติเป็นพี่ๆ Delivery มานะ
อ่าเออจริงด้วย
แล้วก็รับของเลย
อ๋อก็คือเราสามารถจิ้มออเดอร์ที่เรารับได้เลย
ใช่พี่ๆที่เขาทำ Delivery ก็จะมารับตรงนี้ง่ายสะดวก
อ๋อใส่ใจผู้บริโภคมากๆเดี๋ยวเราสั่งดีกว่า
ถูกต้องไปได้เวลาสั่งละ ส่วนนี้มอสเคยใช้ไหม
โซนนี้เคยใช้ พอรู้สึกว่ามันสะดวกสบาย
ครับผมสะดวกมากๆ
เราไม่ต้องไปคุยกับพนักงานหรือคุยกับใครเลยเราเลือกเองได้ไม่ต้องมีความกดดัน
อ๋อใจไม่ชอบกดดัน
ใช่ไม่ชอบกดดัน
ไหนอันนี้โอ้โห
นี่จะบอกว่าเมนูเบอร์เกอร์คิงเขามีเยอะมากๆหลายๆคนที่อาจจะเคยกินแค่แบบเบอร์เกอร์เนื้อเบอร์เกอร์หมูธรรมดาอะไรเงี้ยแต่ที่เนี้ยเขามีการ
ครับผม
create เมนูมาเยอะมาก
ส่วนมากผมจะตายอยู่2อัน
ส่วนมากพี่โค้ดกินอะไร
2ชิ้น169กับ2ชิ้น199
ใช่อันนี้เป็นโปรที่ดีมากๆนี่และนี่คือที่เราจะสั่ง
อ่ะนี่ไงเบอร์เกอร์ซอสปิ้งย่างนี่แล้วเป็นชุดนี่เอา double แล้วกัน
ซึ่งปกติการมากินเบอร์เกอร์ก็ต้องกิน double อยู่แล้วนะครับ
คุณกินอะไรคุณกินอะไร
ผมกิน double อยู่แล้ว
double เป็นเซตแล้วกันอันนี้
นี่
หมูมาแล้ว
มี add-on เพิ่มได้นะ คือถ้าให้พี่โค้ดสั่งเองราคาอาจจะสูงหน่อยนะครับเพราะว่าเขาชอบเป็นคนที่ add เพิ่ม
ครับผม
<laughs> กินข้าวอย่างต่ำก็คือ
ชอบครับ
add ไปเรื่อยๆ add จนกว่าจะพอใจ
โอเคเท่านี้น่าจะโอเคละ
ซึ่งนอกเหนือจากเมนูเบอร์เกอร์หมูกระทะที่นี่มีแล้วเขามีเมนูข้าวด้วยพี่โค้ด
เออเฮ้ยจริงอยากลองนี่ใช่ป่ะ
ใช่
เอาเลยมานี่ด่วนเลย
นี่ ข้าวหมูย่างซอสหมูกระทะ
มาเลยครับอยากรู้ว่าจะเหมือนหมูกระทะจริงไหมเมื่อกี้เห็น
ใช่
Delivery แล้วใช่ไหมวันนี้อันนี้เป็นสาขาแรกที่มีนี่ด้วยเป็นเตาย่างแบบโชว์ที่นี่คือสาขาแรกที่มีตัวนี้
ครับ จริงเหรอ
ใช่เนื้อย่างบนเปลวไฟไงเขาย่างให้ดูเห็นไหมเวลาเขาย่างคุณจะเห็นเลย
อ๋อเขาก็ยังมีการโชว์ว่าเราย่างจริงๆตรงนี้
ย่างโชว์
โอ้โหดีมาก
แล้วสาขานี้ที่เด็ดอีกนะฮะถ้าจะบอกแล้วเจอผมตีสามบ่อยเครื่องพวก
ยังไงครับ มีอีกเหรอ
refill เห็นนะนี่
จัดเต็ม <laughs> จัดเต็ม
ลองมาสาขานี้ดูแล้วคุณจะชอบ
ตอนนี้ไม่รู้ว่ากาฟิลเข้าหรือยังแต่ว่าฝากด้วยนะครับเข้าไปดูกาฟิล
ฟังดูเป็นภาคไทยนะครับ ด่าถ้าเตี่ยแรงนะครับ
<laughs> อ่ะ
ลองหน่อยดิ
นี่คือเซตที่เราสั่ง
เขาบอกว่านี่คือคนรักหมูกระทะต้องลองเพราะนี่คือเบอร์เกอร์หมูกระทะครั้งแรกของเบอร์เกอร์คิงเมนูใหม่เลยนะราคาเริ่มต้นจะบอกว่า89
ครับ
บาทนะครับแต่ของผมอาจจะไป100กว่าบาทเพราะว่าเพิ่มเยอะนะฮะมีทั้งหมูและเนื้อและมีแบบซิงเกิลเบอร์เกอร์และมีแบบ
ใช่
double เบอร์เกอร์ด้วยหรือจะสั่งเป็นเซตแบบมีเฟรนช์ฟรายพร้อมน้ำก็ได้ตัวเบอร์เกอร์นี่มีทั้งหมูและเนื้อที่มันแบบย่างไฟนะแล้วก็มีชีสมีผักมีหอมเจียวนะครับราดด้วยน้ำจิ้มซอสหมูกระทะรสชาติจัดจ้านแบบไทยแท้ๆนะฮะครับขอลองหน่อยครับ
ครับ นี่ อยากรู้เหมือนกันว่าเบอร์เกอร์หมูกระทะรสชาติจะเป็นยังไง นี่แหละคือความรู้สึกหมูกระทะ ได้ไหม
มันไม่เชิงเป็นซอสหมูกระทะทีเดียว มันเป็นแบบว่าซอสผสมอะมีความเป็นซอสเบอร์เกอร์อยู่
แต่ว่าได้กลิ่นอายหมูกระทะไหม
ก็คือหมูกระทะ
อ๋ออยากลองซอส
อะไรครับมันไม่ใช่น้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มสุกี้ก่อนมันเป็นน้ำจิ้มหมูกระทะแบบเขา
ซอสที่เขาคิดมาแล้วสูตรของเขาโดยเฉพาะ
ซึ่งดีคือถ้าคุณอยากกินหมูกระทะอย่างเงี้ยในออฟฟิศตอนทำงานหรืออยากกินอยู่บ้านคนเดียวดึกๆสั่งแบบนี้ได้นะฮะ24 ชั่วโมงไม่ต้องรอคิวนานไม่ต้องปิ้งให้น้ำมันกระเด็นใส่ด้วย
ใช่ ใช่และกินสะดวกมากไม่ว่าจะแบบสมมติว่าคุณเล่นเกม cast เกมอยู่ที่บ้านแล้วแบบตีสองตีสามอยากกินหมูกระทะกดเบอร์เกอร์คิงสิครับรออะไรเบอร์เกอร์คิงหมูกระทะ
มีใครกินแบบนี้ป่ะ
ไม่มีนะ <laughs> ไม่มี
ไม่มีหรอแบบนี้ไง
ไม่มี
ไม่เคยหรอโหเชยมาก
โคตรเด็กอ้วน
ไม่ก็ onion ring hash brown นี่ไงอย่างเงี้ยแล้วก็
เออ อร่อยอ่ะ เยี่ยมอ่ะอันนี้คือเซตข้าวหมูกระทะแต่พี่โค้ดผมว่ามันหอมกลิ่นน้ำจิ้มสุกี้มากนะ นี่ อันนี้ใช่หมูกระทะยัง ใช่ซอสตัวเดียวกันไหมครับ อันนี้จะเข้มข้นกว่าปะ มันหอมกลิ่นน้ำจิ้มหมูกระทะมากเลยอันเนี้ยใช่ไหม ถูกต้องอันนี้
อันนี้ต้องลองอันนี้เลยจะบอกก่อนว่านี้มีตลอด24ชั่วโมงนะฮะ
ครับ
ที่เบอร์เกอร์คิงทุกสาขาเลยสั่งก็ได้ ไปกินที่ร้านก็ได้คนรักหมูกระทะห้ามพลาดต้องไปลองกัน
ใช่ อย่าลืมมาลองนะเบอร์เกอร์คิงหมูกระทะ
เดี๋ยวทุกคนลองดูนะว่ารสชาติเป็นไง
ใช่เดี๋ยวเรียกมาลองตรงนี้เลยแล้วก็บอกความรู้สึกพี่โค้ดเลย
ดี ขออย่างเดียวเลยได้ป่ะอยากให้ชิมอย่างเดียวเลยชิมซอสตัวนี้
อยากให้ชิมอันนี้ก่อนเหรอ
ชิมซอสตัวนี้ก่อนเลยได้ป่ะ
แต่มันหอมมากเลยอะตั้งแต่แบบพี่โค้ดกินอะชิมได้ซิม
เป็นไง
หมูกระทะปะ
อืมอร่อย หมูกระทะ
ซอสตัวนี้ดี
<laughs> หมูกระทะ
ซอสตัวนี้ดีจริงๆเชิญเลยครับพวกคุณ
อ่ะต่อไปเป็นอันนี้ดีกว่า เอาตัวนี้ก่อนเบอร์เกอร์หมูกระทะ
จะได้มีแรงประชุมกันต่อเชิญ
หนึ่งชิ้นเลยครับซึ่งนี้เราสั่งเป็น double นะครับ
เชื่อพี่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 มันต้องนี่หมูกระทะต้องเบคอนดิมันต้องหมูสามชั้นหรือเบคอนมันต้องอย่างนี้
เอายัง <laughs> อันนี้มันอ้าปากหลายรอบแล้ว
มันต้องเป็นอย่างนี้เว้ยมันถึงเป็นหมูกระทะที่ถูกต้องนี่เพิ่มเบคอน
อ่ะลอง ไปเบอร์เกอร์หมูกระทะครั้งแรกครับ
ผม แนะนำนะฮะบวกไปเลย25 บาทนะฮะแนะนำเลย เป็นไง เป็นไง
หอมหมูย่าง
การมีเบคอนก็ถูกต้องนะ
แต่ถ้าผมบอก
อืม
ถ้าผมอยากได้เพิ่มนะผมอยากสั่งซอสตัวนั้นเพิ่มแล้วมาราดให้มันฉ่ำๆ
อืม
ซอสตัวนี้ต้องซื้อเซ็ตข้าวก่อนนะแต่เพิ่มอะไร19 บาท
ที่มีโนโต้
นี่ต้องมาราดซอสฉ่ำๆให้พี่สาวแก
เป็นไง
ถูกต้อง
ถูกต้องคือซอสมันหมูกระทะแต่มันก็ไม่ได้แบบน้ำจิ้มสุกี้หรือว่าน้ำจิ้มแจ่วอ่ะมันมีทางของเขาอะไรเงี้ย
ใช่
ซึ่งพี่ว่าดีมากเพราะฉะนั้นมาลองกันได้นะฮะเบอร์เกอร์คิงทุกสาขานะครับ24 ชั่วโมงทั้งจะมากินที่ร้านหรือว่าสั่งกลับบ้านก็ได้เนาะสั่งได้เลยมีละแล้วไปลองนะครับใครปกติเป็นไหมใส่ onion ring หรือใส่ hash brown ลงไปใครทำแบบผมลองพิมพ์มาบอกหน่อยนะ
หรือใครสั่งเบอร์เกอร์แล้ว add อะไรบ้าง คอมเมนต์มาบอก
คอมเมนต์บอกหน่อย เอาเชิญกิน สั่งได้นะครับเชิญ
มาลองกันนะครับอร่อยมาก